โอ้ย
โอ้
จังสีตีล่ะจ้ะพี่น้อง จูงงามๆจ้า อุ้ย
สวยเนาะ
จ้ะ อุ้ย
เฮ้ย ตานี่ก็คือพระเอกครับมื้อนี้เนาะยกให้เพิ่นเป็นพระเอกครับ
จ้ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับอีสานบ้านฉันจ้ะพบกันในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ะวันนี้ก็พาพี่น้องเข้าป่าคือเก่าจ้ะกับบรรยากาศครึมๆจ้ะมีเสียงฟ้าฮ้องนำจ้ะมื้อนี้ มื้อนี้ก็เดินทางเข้าป่าพิกัดป่าลางบ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้าเมื่อวานนี้เฮาก็มาเป็นเห็ดผึ้งขมขาลายเนาะพอปะมีเนาะ
แม่นครับ
ไปลุ้นไปชมกันจ้าพี่น้องมื้อนี้เฮาสิได้เก็บเห็ดหยังแหน่จ้ะไปลุ้นไปชมสาวอยู่เบาในเบิ่งจ้าสิโศกสิหมานซ้ำใดจ้ามื้อนี้ไปกันเลยจ้า
ไปครับ
เพิ่งเขาจ้า เพิ่งข้ามจ้า เห็ดชนิดใหม่เด้อจ้า เพิ่งเขาน้อยจ้า เพิ่งเขาจ้า อีกดอกจ้า พี่ จูงงามๆจ้า
งามครับหมู่นี่เนาะ
จ้ะ เพิ่งเขาน้อยจ้าดอกนี้
เห็ดละโงกเนาะ
จ้ะ แล้วสิมีจักดอก
จะสูงเลย
นี่เด้ โอ้ย
โอ้
โอ้เหลืองจ้ะพี่น้อง
ตัดเสื้อนี่ออกมานะครับ
เพิ่นนี่บ่ นี่บ่
อ่า
อ่าเก็บเลยเนาะบัดนี้เนาะ
โอเคเก็บเลย อ๋อได้จีมแล้วครับพี่น้อง
ได้ตีมแล้วจ้า งามจ้ะ มื้อนี้ฝนบ่ตกเนาะ
แม่นครับ ออกบ่หลายครับ
กำลังเนาะ
เหลือไข่หนึ่งเนาะ
นี่จ้ะบานสอง ผึ้งขาน้อยจ้า ผึ้งขาน้อยจ้า พี่
แม่นบ่
แม่ ขาขาวๆ นี่ก็ออกเป็นโมคือกันเด้อจ้ะ หอมเด้อจ้ะเห็ดสนิทนี่
นี่ข้างโค้งใหม่แม่เพิ่น
แนมยากเนาะ สีอันเดียวกันเลย พี่พี่
ละโงกครับ
เดี๋ยวนี้เนาะสิพอหมู่สิบหมู่สาวเนาะพอประมาณเนาะ
ครับผม
สองดอกจ้า เอาสะสมจ้ะ
แบบได้ก็ดีแล้วแม่ป้ามี เป็นสัญญาณที่ดีเลยครับพี่น้อง
<laughs> หกเนาะพอประมาณเนาะ
ครับ
เก็บน้ำกลนพี่น้องเพิ่นเด้อจ้ะ เพิ่นมาไต่แต่คืนเนาะพอประมาณเนาะ
แม่นครับ
เอ้ย กลางคืนสิจังสีตีล่ะจ้ะพี่น้อง งามแฮงจ้ะ มื้อนี้เฮาก็เห็นแต่ละโงกเหลืองเนาะ
แม่นครับ
ละโงกขาวบ่คันเห็นอยู่จ้ะ
หมอขาวก็เห็นแต่หมองครับ
<laughs>
สีออกอยู่ดอกเนาะ
จ้ะ
เฮาเข้าไปบ่ทันครับ
โอ้ยงามแฮงจ้ะพี่น้อง เป็นแต่แกงแซ่บแฮง เปลี่ยนสีจ้ะบัดนี้
กำลังถามหาว่าหันเนาะ
จ้ะ ดอกเดียวทนโทน สงสัยหมู่บ่ทันเกิด ส่งมาก่อนหมู่
เห็ดละโงกเนาะครับ ไปคนละทางครับกับแม่ป้าแม่
ผึ้งเขาจ้า อีกดอกจ้า ขมขาลายจ้า
แต่เป็นคนละหม่องกับเมื่อวานเนาะ
แม่นจ้ะ แดงซี่จ้า แดงขาลายจ้า ดอกแรกของมือจ้ะ ผึ่งขมขาลายจ้า ผึ่งขาเตี้ยจ้า
หวานเนาะเพิ่น
แม่นจ้ะ ผึ่งขาเตี้ยจ้า ผึ่งขาเตี้ยจ้า อันนี้เป็นหมู่จ้ะ แข็งดีอยู่เด้อจ้ะ ปากกระห้องบานเอ้ยดอกนี่ ขมขาลายจ้ะโอ้ยดอกนี้ไม่ได้ ไม่ได้ดอก เห็นแต่หอยเนาะ
แม่นครับ
เหลืออยู่จ้ะพี่น้อง เหลือให้แม่ปามีสองดอกจ้า สีคือใบตองคักจ้า จะเห็นขาเนาะ
ยำกึดๆได้เพิ่นนี่เนาะ
แม่นจ้ะแต่นี่สิเป็นตับเต่าหน่อยนะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับ
ตับเต่าใหญ่สิดอกใหญ่จ้ะพี่น้อง ดอกนี่ทอ ขาเพิ่นนี่สิทอแขนเด็กน้อยเลยจ้ะ
ครับพี่น้อง
เฮ้ยขาย้อนผู้เพิ่นเก็บก่อนเนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับดอกน้อยก็ยังมีเนาะ
จ้ะ เอาทีหลังเก็บทีหลัง ที่ใต้ค้อนอีก ทำอีกจ้า อุ้ย อันนี้ใหญ่แน่เนาะ สวยๆจ้ะ
มันเอาก่อนก็สิได้แต่ดอกสั่นละ
แม่นจ้ะ สีคือใบตองหลายเป็นจังได
เพิ่นบ่โผล่ไปตองครับพี่น้อง นี่แม่พ่อแม่
ใส่
นี่ทางหน้าโอ้
นี่บ่ นี่บ่
ถือเหยียบเลยเนาะ
โอ้ยถือแล้ว โอ้ยขนาดดอกเหลือเด้อจ้ะพี่น้อง คันแม่นเปิดสิ่งเนาะพอปะหมี่ก่อนหมู่นี่โว้ย
แม่นครับ เมื่อวานก็บ่เห็นเนาะ
แม่นจ้ะ
ดอกสีน้อยครับ
อีกพอปะหมี่ แล้วพออีกแล้วจ้ะ ตับเต่าน้อย หมู่บ้านเฮาเด้ถึง ไว้เนาะพอประมีเนาะ
แม่นครับ
อีกอีก
อีกได้ไหมเพิ่น
ไหน
ปุ๊บ แม่นบ่ เห็นแต่หลังไวๆ
หลังแบบแบบเขาว่าตัวหลังไวๆพุ่นเนาะ
บ่ ไวๆคือย่างได้เนาะ
เนาะไวๆก็ย่างได้ แบบแบบย่างบ่ได้ สีอันเดียวกันเลยจ้ะกับใบตอง อีกจุ่มจ้า อุ้ย
ขย้อนเนาะ
ขย้อนภูเขาก่อนอ้าว เขาที่หลังกะ มานที่หลังพอปะมิ อืม แต่แต่ไม่ เอ้า <laughs> ยุ้มตองไปน้ำตองเลย มึงทีละจ้ะพี่น้อง สองดอก พี่แล้วนะ
ขาเหลืองๆ
สอง
ฝนก็ตกแล้วเนาะแม่ป้ามีเนาะ
จ้า
ความไปเบิ่งเห็ดตับเต่าอีกไม้หนึ่งครับพี่น้อง
ฝนตก ลุยเลยเนาะ
แม่นครับเพื่อย่างครับพี่น้อง เพื่อบ่ทันมีคนเขาเนาะครับ
อีกหนึ่งจ้าอุ้ยขา
ครับไม้นี่ฝนตกเนาะ
แม่นจ้ะ
งัวเตะบ่
ถืออยู่
นี่ครับพี่น้อง
ถือหัวเตะแล้ว อ่าเอาเบิ่งสิหมูใหญ่ซ้ำได้เนาะ
แม่นครับ โอ้เป็นเหงาตัวนี้ ใช่ละ เออ สวยเนาะ
จ้ะ
จะใส่นี่ครับ บึงสีครับพี่น้อง
บ้านแม่ปามี ฝนตกดีแฮง
คือกันกับใบตองครับ
อืมฝนตกถือแห้งแนมยากบาดนี้ อีกดอกนึง เป็นเป็น
นั่นดิ แม่นบ่
หนึ่ง
นี่ครับพี่น้อง
อีกดอกนึง อ่าบาดนี้
อ๋อ
พี่น้อง เอ้ย
เฮ้ย
อ่ะมันนี้เอากระตามมาสอง พี่ดอกนี้แห้งไงแห้งพอปะมีพี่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 
ใส่ใส่ละ โอ้
พี่น้องบังจ้ะ เห็ดตับเต่า โอ้ยมึงเนี่ย พี่พี่พี่
ใหญ่แห้งแล้วเนาะจึงเห็นแต่ไก่
อุ้ย นี่
โอ้
นั่นนั่น ใสสวยจ้าเฮ
โอ้
ย
มีเสียงแล้วครับ
พี่น้อง
แม่ปลาหมีมีเสียงแล้วครับพี่น้อง
มีเสียงเลยจ้า อ้าว เฮ็ดอันนี้คันได้ออกหมู่ใหญ่เด้อจ้ะแต่ว่าเฮาสิได้หมู่ใหญ่ส่ำใดเนาะ
แม่นครับ
อ้าว พี่น้องหมู่บ้านเจอดงเฮ็ด ผึ่งขมขาลายจ้ะ วันนี้เปลี่ยนชนิด วันนี้เปลี่ยนชนิดเห็ดใหม่แล้วจ้า ละโงกก็ได้เก็บเนาะพอประมีมื้อนี้เนาะ
แม่นครับ นำหาละโงกเพิ่งครับพี่น้อง
พี่โอ้ตัวนี้ถืออิหยังเหยียบแต่ว่าก็ดีอยู่ น้ำไว้โอ้บ่แม่น น้ำพี่หมอ โอ้
น้ำเล็บแมว
น้ำเล็บแมว บอกสามเถื่อกันถือ มาเด้อ พี่น้องเก็บเห็ดตับเต่าน้ำสาวอยู่อีกจ้า นี่พ่อพ่อมี่ พี่อีก อืม อืม นั่นนั่นนั่นไม่ไต่ไม่นั่น
เห็นไหม อืม
โอ้ภูเขาเลยบ่บัน พี่อีก
ฝึกทหารนะครับ
ฝึกทหารอีกแล้วบอกนี
โอ่้ย
ดอกนี้เนาะ มาแบบบ่ได้ห่อเขาเนาะเพราะบ่มีเฮา
แม่นครับ
ดอกใหญ่เพิ่นติด นะเห็นอีกอยู่ทั้งพี่บัดนี้ อู้ขันซ้ำนี่เนาะ
นี่
แอมก็ง่ายเด้อจ้ะ
สวยครับ
ลงไปลงมาเนาะ
แม่นครับ
พี่ โอ้ พี่อีก พี่ ฝนก็รินมาอีกแล้วบ้าน พี่พี่ อืม ดูเจ็บปีแหนบคักเนาะ โอ้ยเป็น อันนี้ก็โอ้ แวบ พี่ พี่
อีกบ่
พี่ โอ้ยพอดีแกงเลยจ้ะพี่น้องนี่ โอ้ยมื่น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 
ฝนก็แห้งแล้วเนาะ
มื่นจ้ะ ในค้างคุณ โอ้ฝนจะได้จะมาตกหลับอีกแล้ว โอ้จ้ะพี่น้อง เราเห็นก็อยากให้พี่น้องเห็นเนาะ
แม่นครับ
เอา เฮ็ดกระเพาะฝนก็ตก เฮ็ดอะไรพ่อก็มี
ที่ข้างหน้า
<laughs> เฮ็ดกระดอกงามๆเลยจ้า สองดอกจ้าสามสามนี้เนาะ
แม่นครับ
เห็นแล้วจ้ะ
ดอกน้อยๆครับ
โอ้ยพ่อปะมี ใต้ขาเจ้านี่
ได้นะโอ
นี่
้
<laughs>
ฝนก็ตกห่ำสองรอบแล้วครับ
ยังไม่ทันเมื่อยอยู่เนาะ อืม อีกอุ้ยสามพันตัวนี่ อีกอีก
ไปไป
อีกอีก
เอาเลย
โอ้ย นี่
<laughs> ดอกหน่อยเนาะ
ได้พอกันเลย เอาไปเนาะ
เอาเอาหันละ
สองดอกจ้า สองดอกจ้า สวยๆ รุ่นนี้รุ่นพอดีเนาะ
แม่นครับพอดีเก็บครับพี่น้อง
แต่ว่าถ้าได้เห็นหน่อยกว่านี้ก็เอา <laughs> เห็นแล้วก็อย่าเก็บจ้ะพี่น้องถ้าน้อยแห้งก็บ่เอาเนาะ
แม่นครับ ครับผมก็ได้เวลากลับบ้านเนาะแม่ป้ามีเนาะ
แม่นจ้า
เอามาแบบบ่ได้ห่อเขาครับพี่น้อง
มื้อนี้ก็ฝนทำสองรอบเนาะ
ครับผม
มื้อนี้เฮาหมานเด้อจ้ะพี่น้องเบิ่งผลงานโดยรวมเด้อจ้า
ผลงานของเฮาก็สิเป็น เห็ดละโงกเนาะ
แม่นจ้ะเขามาที่แรกก็ตามเฮ็ดละโงกก่อนนั้นพอปะมีเนาะ
แม่นครับ
ส่วนมากก็สิได้เป็นละโงกเหลืองจ้ะพี่น้องละโงกขาวก็ได้ดอกหนึงเนาะ
ครับผมตานี้สิเป็นเห็ดเพิงเขาเนาะ
เฮ็ดเพิงจ้ะเฮ็ดเพิงขาวเฮ็ดเพิง ขาเตี้ยแล้วก็เฮ็ดเพิงแดงขาลายก็ได้ดอกหนึงเนาะ
ครับผมผมคาไล่ได้บ่หลายเนาะ
แม่นจ้ะแล้วก็เฮ็ดเพิง เฮ็ดเพิงเขาหน่อยเนาะ
แม่นครับ
ตานี่เฮาบ้านนี่
ตานี่ก็คือพระเอกครับมื้อนี้เนาะยกให้เพิ่นเป็นพระเอกครับพี่น้อง
จ้ะ ตับเต่าล้วนๆจ้ะพี่น้องเต็มกระตาจ้ะมื้อนี้
สรุปว่าตากลัวๆเนาะเกือบสองตาครับพี่น้อง
แม่นจ้า หมานคือเก่าเนาะพอปะมีเนาะ
แม่นครับ ครับผมมื้อนี้ก็หมานคือเก่าครับ แต่ว่าเปลี่ยนชนิดเห็ดเนาะ
แม่นจ้ะเห็ดผึ้งตับเต่าจ้ะพี่น้องแต่ว่าตับเต่าที่เฮาเก็บนี่สิเป็นพันธุ์น้อยเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับผม
ถือว่าหมานคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า